ครับ วันนี้ มาปลูกต้นไม้กับ คุณย่านะครับ คุณย่าคุณย่าเก็บ และ น้องชายนะครับ น้องเออ ก็ได้พันธุ์ ต้นไม้มานะครับ เป็นสักนะครับ หลายอย่างครับเป็น ต้นเปือย ต้นจานนะครับ ต้นสน พยอม หลายอย่างนะครับ ก็ ก็ปลูกตะไคร้นะครับ ตะไคร้นะครับ รอบที่เลยนะครับ แล้วก็จะปลูกต้นไม้อัดเสาฟางไป หลังจากที่ ตะไคร้ตั้งตัวได้นะครับ ก็จะใบก็เริ่มจะมามาปกนะครับ มาปกตรงโคนของต้นไม้เรา ก็จะทำให้โคนของต้นไม้เราชุ่มชื่นนะครับ ชุ่มชื่นก็ ส่วนฟางนี้ก็ห่มห่มดินไว้นะครับ นี่นะครับเรา นั้นปลูกเมื่อวานครับ พวกพยุงนะครับ <coughs> นี่ปลูกวันนี้ครับ นี่ครับสักก็ได้มานะครับ <coughs> ก็ตะไคร้ นะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นพื้นที่ ดินกำลังเปียกๆนะครับ ติดรองเท้า ครับ อันนี้เป็นพื้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ สามสิบ นะครับ แล้วก็พื้นที่น้ำ ตอนนี้พื้นที่น้ำน่าจะประมาณ สิบห้า นะครับ เหลืออีก สิบห้า จะสมบูรณ์นะครับ ตอนนี้ก็ปลูกต้นไม้ไปก่อน ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับ เดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำนะครับ โอเคครับผม